สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่
ชื่อเบอร์
แม่เบอร์อ๋อคนนี้บอกที่เขาเรียกแม่เบอร์
จ้า ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงว่างมาอยู่เคลียร์
ก็ดีค่ะ
ดีบออยู่มาโดนแล้วบอแม่
ดีค่ะ ประมาณสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนแล้วโอ้เป็นยังไงแน่สินค้าดีบอรายได้ดีบอ
ค่ะ ดี รายได้ก็ดีค่ะ
เจ๊ได้ยินข่าวว่ามื้อวานมาจังไดมื้อนี้ได้เงินเข้าตั้งสองหมื่นกว่าแม่นอยู่บ่
จ้า แม่นค่ะสองหมื่นหกพันสามร้อย
ป๊าด
แปดสิบบาท
สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
เฮ็ดจังได
กาไปขายสินค้าล่ะค่ะ
ขายสินค้าแล้วก็มาซื้อ
จ้า
ขายเบิดแล้วก็มาซื้อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อมื้อวานซื้อไปเท่าใดล่ะแม่
สามเดมอน
บ่สินค้าหยังแน่ที่แม่ขายดี
กาแฟสายตา
อ่า มีหยังอีก
จ้า กาแฟสายตากาแฟเชียโก้
อ่ากระดูกกระเดี่ยวค่ะ
แล้วก็ สอทุ่งท้องกับไอ้จมูกเข่า
โอ
จ้านี่แหละสี่สี่ตัวโกโก้ก็ได้หน่อยเดียว
้ อืมโกโก้บ่ทันได้หลายเออซี่โตนี้ได้หลายวันเถอะโอ้ค่ะค่ะ
เออ จ้า จ้า ค่ะ
สรุปสรุปว่ารายได้ที่ได้จากเคียเนี่ย ประมาณเท่าใดยายพอจำได้บ่
ประมาณสองแสนกว่าค่ะ
ป๊า
จ้า
ดอีหลีบ่ยาย
แมนค่ะ
จักเดือน
สี่เดือนกว่า
ป๊าด
จ้า
ได้ละสองแสนกว่า
แมน
ได้ยินข่าวว่าได้ออกรถใหม่เลยบ่คะ
แมนค่ะตะกี้ขับรถบ่เป็น
เออ
อ่ามาอยู่เกียร์ละบัดนี้มันจังไดล่ะมันกินละมันกะดีทุกตัวเนาะ
อืม อืม
ก็ห้วยไปฝึกเลย
ไปฝึกเลย
แมนฝึกแล้วก็ออกรถเลย
ออกรถเลย
แมน
ป๊าดแล้วก็ขับเองเลยเท่าน่ะ
ขับเองเลยค่ะ
คือกล้า
ว่ามันเก่งเนาะใจมันเก่ง
เออ ใจมันเบิ่นบ่
<laughs> แมนกิน
ใจ ใจมันสิไป
แมนจ้ะ
อืม
กินเคี้ยนี่ล่ะแล้วก็เก่ง
รอคนอื่นบ่ได้
โบยบ่ต้องไปรอเขาบ่มาเขากับมาแมนค่ะ
บ่ต้องรอไผเลย เออ เราไปขายสินค้าไปแนะนำสินค้านี่
อ่า
คนหูจักหรือบ่หูจัก
บ่ฮู้ค่ะ
บ่หูจัก
บ่ฮู้
แนะนำเลยเจอไผขายเลย
ไปเลยจ้าแนะนำเลย แมน
ป๊าด
ไถนาอยู่กับเจ้ามาอย่าเฝ้าไถ
เออ
อ่ามากินกาแฟพี่นาหมองว่าสิ
เออ
สายตาดีปวดขาปวดแขน
เออ เวลาประชุมพาคนมาบ่
มาค่ะ
มาประชุมทุกอาทิตย์บ่ยายน่ะ
มาค่ะ
นั่น เข้าระบบว่าซั่นเถาะ
มา แมนเพราะว่าหนึ่งหนึ่งได้เงินเพิ่นเนาะเขาก็ต้องมา
โอ้ อืม อืมมาเอาความรู้
แมน จ้าแมน
สุดยอด สุดยอดอ้าว
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ แม่เบอร์ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ